คุณย่าคุณยายบ่นแล้ว
ค่ะ
ไอ้หลานเอ้ยวันที่สิบหกแล้วไม่มีแนวทางเลยนี่จะจบรายการอยู่แล้วเนี่ย มาแล้วครับคุณยายครับ
ค่ะ
แนวทางจากเรานะครับเผื่อว่าวันนี้คุณยายจะได้เป็นเศรษฐินีแต่ไม่ต้องไปถวายน้ำปานะนะเอออย่างนี้เราจะถวายปกติได้เออเดี๋ยวก็จะหาว่าเราแบบไปขัดอีกนี่คืออะไร
ค่ะเออ
จอมปลวกทรงเจดีย์คุณเหมือนฝันเหมือนไหม ระฆังคว่ำ
คล้าย ๆ นะ เออ
คล้ายเขาบอกข้างบนเนี่ยคล้ายพระสมเด็จ สูงจากพื้นประมาณสักสองไม้บรรทัดหกสิบเซนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสักเก้าสิบเซนวูบอกกันละเอียดเนาะมีป่าไผ่ล้อมรอบ ส่วนที่ทำให้ชวนขนลุกคือเคยมีชาวบ้านเข้าไปละแวกนี้แล้ว ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ในป่าไผ่ช่วงกลางดึกคืนวันพระ
เหรอ?
แล้วเห็นดวงไฟประหลาดผุดขึ้นลงในช่วงวันพระตอนฝนตกอีกด้วยโอ้โหมันหลายเหตุการณ์นะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันอีกวันพระไม่พอต้องฝนตกอีกต่างหาก
ค่ะ
นี่คือที่ไหนนี่คือที่สุรินทร์นะชาวบ้านบ้านหนองบัวตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นำธูปตัวเลขมาจุดขอ เฮ้ย แป๊บนึงทำไมเลขนี้คุ้นๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เนี่ย
อ๋อ
ข่าวก่อนหน้านี้เลขอะไรสักอย่างอ่ะ
เลขห้องไง ที่ส่งห้องไปให้เป็นแชต
อ่าห้องพระ
เป็นแชต
ห้องพระเออถึงว่าทำไมคุ้นเลขจัง
เห็นไหม
เออใช่ใช่ที่บอกว่าอยู่ห้องนี้นะ
อยู่ห้องนี้นะ อย่าเข้าผิดห้องนะ เพราะว่าหน้าห้องมีกล้องน่ะ
อ่าพระรูปที่มีอุบัติเหตุแล้วทำให้นกเขาสักอย่างอ่ะ
อืม
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีพาไปที่บ้านวังตอยางหมู่ห้าตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉาง ชาวบ้านทำพิธีอัญเชิญเจ้าแม่เรือตะเคียนอายุมากกว่าสองร้อยปีขึ้นมา หลังจากมีหนุ่มชาวกาญจนบุรีรับจ้างขับรถแบ็คโฮไปขุดลอกคลอง แล้วเจอเรือตะเคียนในน้ำ อยู่ที่คลองทับเสลาความยาวประมาณสิบเมตร คือฮาเพราะหัวเรือท้ายเรือค่อนข้างสมบูรณ์ ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่น่าจะอยากขึ้นมาจากน้ำเพราะเจ้าแม่หนาวดลบันดาลให้คนขับรถแบ็คโฮไปเจอ ก็เลยอัญเชิญไปอยู่ที่วัดป่าคาตำบลประดู่ยืนที่อำเภอลานสัก ปล่อยเขาทำพิธีอะไรกันให้เรียบร้อยเสร็จปั๊บมาแล้วฉันไปซื้อแป้งตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ
ธูปเทิบมาพร้อม เออหลากเลขหลาย option เลือกกันเอาเองตาดีได้ตาร้ายได้ แล้วก็ส่องเลขกระทั่งรถแบ็คโฮนี่มาจากอุทัยธานี นะก็เป็นเลขทะเบียนรถบรรทุกที่ย้ายเรือไปไว้ที่วัด แล้วก็แม่ค้าก็คือ เลขพร้อมแม่ค้าพร้อม one stop service จุดให้บริการเบ็ดเสร็จจบในจุดเดียว
ค่ะ อืม
กลับบ้านสบายกระเป๋ารอสี่โมงเย็นอีกทีหนึ่งค่อยยิ้ม ยิ้มไปหันหน้าไปหาเพื่อนแล้วบอกเอ็งถูกไหม <laughs> ข้าเขาไม่ถูก
แต่งวดนี้อาจจะถูก
งวดหน้าว่ากันใหม่
เอ
เออ
อ ป้าเหมียวล่ะ หลายคนบอกอ่านมาจนถึงตรงนี้ ป้าเหมียวมาหรือยัง
ป้าเหมียวคนดังแห่ง ตลาดภาษีสูง
ตลาดภาษีสูงที่ชัยนาทพอมาโค้งสุดท้ายแบบนี้หลายคนก็ถามหาป้าเหมียวป้าเหมียวเป็นไงงวดนี้เลขไหนมาแรงเขาบอกว่าเลขของสามสาวคนดังคนแรกคือคุณฮายอาภาพรกราบสักการะขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะสีชังมีการจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยเนี่ยคนก็เลยไปส่องเลขหางประทัดกันอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าเป็นบ้านเลขที่ของดีเจพิธีกรคนดังคุณต้นหอมอ่ะเพราะว่ามีงูอ่ะเลื้อยเข้าบ้านคุณต้นหอม
อ่า และอีกหนึ่งคนขันน้ำมนต์แม่น้ำหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฟังป้าเหมียวขายของหน่อย
อ่า
นี้เลขอะไรมาแรงครับ
โอ้แม่น้ำหนึ่งสิคะโอ้แม่น้ำหนึ่งดังมากเลยนะ เก้าแปดสี่โหเนี่ยดังหากันไม่ไม่มีขายเลยเนาะแล้วก็เก้าหนึ่งนี่นะเก้าสามอ่ะของแม่น้ำหนึ่งเนาะงวดที่แล้วเขาก็ปังนะเขาก็ดังอยู่นะแต่เขาไม่ได้ให้หวยนะจ๊ะป้าเหมียวแอบไปดูเขาเองนะอย่าว่าเขาไม่ได้แล้วก็คุณไฮายก็รู้สึกว่าจะมีศูนย์หนึ่งเก้านะของคุณไฮายนะแล้วก็ห้าแปด โอ้โหของคุณไฮายเขาก็ดังนะแต่คุณไฮายก็ไม่ได้ให้หวยนะก็เพียงแต่ว่าให้ดูเรียกประทัดเขาเท่านั้นเองนะจ๊ะอย่าเข้าใจเขาผิดนะเดี๋ยวจะว่าป้าเหมียวเอามานั่นนะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณคุณต้นหอมให้สามสามเนาะก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้แต่ป้าเหมียวแอบไปดูเขาเองสามสามนะจ๊ะ
นะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกจะคิดถึงป้าเหมียวเป็นพิเศษนะคะ
แต่ก็พูดนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับไงก็ศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ